สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเก้านะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามหก เจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ อ่า ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ สนใจองค์ไหน อ่า ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ไม่มีไลน์นะคะ โทรมาได้เลยนะพี่นะ โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ เรายินดีรับสายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะพี่นะ องค์แรกกันเลยแล้วกันนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ จะเป็น อ่า หลวงพ่อปานนะคะพี่ อ่า เป็นพระหลวงพ่อปานนะคะ ทรงครุฑนะคะ พร้อมตลับสีทองแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่า พร้อมตลับสีทองนะคะ ด้านหลังจะเป็น อ่า ท้าวเวสสุวรรณนะคะ พี่นี่เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ตลับสีทองนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ นี่ เนื้อจะออกดำๆนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ทรงครุฑนะคะ อ่า เป็นพระสภาพสวยเลยนะพี่นะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เนื้อจะออกมันๆนะคะ พี่สภาพนะคะ อ่า อยู่ในเลี่ยมตลับสีทองนะคะ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาท อ่า มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่จะส่งของให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่นะ อ่า รายการต่อไปนะคะ พี่จะเป็น อ่า อันนี้จะเป็นท่ากระดานนะคะ กุศรีสวัสดิ์นะคะ กาญจนบุรีนะคะ เป็นท่ากระดานเกศคดนะคะ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะ องค์นี้นะคะ อ่า เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงนะคะ พี่เป็นท่ากระดานเกศคดนะคะ อ่า สภาพสวยเลยนะพี่นะ ใบหน้าใบตานะคะ ติดชัดนะคะ สนิมแดงชัดเจนนะคะ จะมีรอยคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะพี่นะ องค์นี้นะคะ ราคา แปดร้อยบาทนะพี่นะ เอาไป แปดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้ อ่า มีรอยปิดทองนะคะ พี่ติดอยู่นะคะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ แปดร้อยบาทนะพี่นะ ท่ากระดานเกศคดนะคะ อ่า กู่ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะคะ เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ อ่า รายการต่อไปนะคะ พี่จะเป็นผงพวกพระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้นะคะ อ่า เป็นพระผงสุพรรณเก่านะคะ อันนี้จะมีรอยลง อ่า มีรอยคราบลงรักนะคะ รักสภาพแดงๆเลยนะพี่นะ นี่เห็นเนื้อในเก่าๆนะคะ สภาพสวยเดิมๆ อ่า พระดูเป็นธรรมชาตินะพี่นะ องค์นี้นะคะ นี่ อ่ามีรอยคราบลงรักเก่าๆนะคะพี่นะรักแดงๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะผงสุพรรณนะคะเป็นพระเนื้อดินเก่า สภาพสวยเก่าๆธรรมชาติเลยนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะพี่จะเป็นรูปถ่ายนะคะองค์นี้ อ่าเป็นรูปถ่ายของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ อ่าด้านหลังจะมีรอยยันนะคะพี่ อ่าพี่ดูสภาพกระดาษนะคะพี่กระดาษเก่าๆเลยนะคะกระจกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรูปถ่ายนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะนี่สภาพกระดาษนะคะพี่ กระดาษเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะนี่กระจกเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะคะ รอยยันนะคะชัดเจนนะคะพี่ดูสภาพกระดาษนะพี่นะ อ่าสำหรับรูปถ่ายนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะเอาไป อ่าแปดร้อยบาทนะพี่นะส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะรูปถ่ายหลวงปู่เอี่ยมนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าองค์นี้เลยนะพี่นะเป็นพระรอดกุมหาวันเนื้อดินดำนะคะพี่ อ่าเป็นพระรอดนะคะกุมหาวันเนื้อดินออกดำๆนะคะพี่สภาพ อ่าเนื้อดินดำๆแดงๆแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพเนื้อดินมันๆจัดๆเลยนะคะ นี่เลยนะพี่นะสภาพเนื้อดินมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะมีรอย อ่าลายนิ้วมือนะคะติดชัดเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท พระรอดกุมหาวันเนื้อดินดำนะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หลวงพ่อฉุยนะคะพี่วัดคงคารามนะคะเป็นเหรียญอ่าสภาพอ่าใช้งานนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะ อ่าสภาพใช้งานออกจะช้ำๆไปนิดนึงนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ อ่าเป็นเหรียญเก่านะคะพี่เป็นเหรียญเก่าของหลวงพ่อฉุยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะของหลวงพ่อฉุยนะคะพี่เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเหรียญอ่าสภาพใช้นะพี่นะเอาไป หนึ่งพัน บาทละกันนะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะพี่จะเป็นจันลอยบางขุนพรหมนะคะ อ่าเป็นสมเด็จจันลอยนะคะของบางขุนพรหมนะคะพี่เป็นพระกุนะคะ อ่านี่เลยนะคะจะมีรอยคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะสมเด็จจันลอยบางขุนพรหมนะคะ อ่าองค์กลมๆเล็กๆสวยๆเก่าๆเดิมๆนะคะพี่เปิดราคาไว้ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่จะลอย บางขุนพรหมนะคะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สภาพเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าองค์นี้เลยนะคะ จะเป็นเม็ดแตงนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้นะคะพี่เป็นเม็ดแตงเหรียญอ่าเป็น น่าจะเป็นเนื้ออาปาก้านะคะพี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะสภาพสวยเลยนะคะใบหน้าใบตาหูจมูกปากหน้าผากนะคะติดชัดเจนเลยนะพี่นะ อ่าอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ อ่าสำหรับองค์นี้นะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสภาพสวยคมกริบเลยนะคะพี่ ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรกนะคะเป็นเหรียญ อ่ากระไหลทองนะสภาพเก่าเก็บนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะปีสองสี่เก้าสองนะคะอ่าที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอ่าอุโบสถนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรกนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่พี เอฟ ซี ท่านใดนะคะชอบถูกใจองค์ไหนนะคะอ่าไม่มีไลน์ยังไงนะคะโทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะเราจะส่งของให้ทุกวันแน่นอนนะคะมี อ่าบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่จะส่งของฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะอ่าสะดวกโอนเราก็ยินดีนะคะขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะคะ อ่าต่อไปนะคะพี่จะเป็นสมเด็จนะคะองค์นี้ จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ลงรักปิดทองเก่านะคะสภาพเนื้อแก่งๆสวยๆเลยนะพี่นะสมเด็จองค์นี้นะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะนี่ รักแตกๆแบบนี้เลยนะคะพี่รักแตกๆแบบนี้เลยนะคะสภาพรักแดงๆเลยนะคะเนื้อหามวลสาร ชัดเจนเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่อ่ะต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญ อ่าองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเป็นเหรียญลงยานะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะลงยาสีเก่านะคะเป็นเหรียญเก่าเก็บนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะนี่ดูสภาพเหรียญนะพี่นะ อ่าเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้นะคะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมลงยาสีเก่านะคะเอาไปแปดร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญ อ่าองค์นี้เลยนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ เป็นเหรียญสภาพอ่าออกขาวๆดำๆนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดเลยนะคะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่แปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ปีสองสี่เจ็ดสามนะคะนี่เลยนะคะในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะอ่าที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ พระอุปชาอีนะคะวัดสัตหีบนะคะนี่เลยนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะพี่จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะเป็นหล่อโบราณเก่านะคะสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ อ่าสีทองอารามแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆนะคะใต้ฐานนี่เลยนะพี่นะนี่ส่อง ส่องกันแบบเพลินๆกันไปเลยนะพี่นะสภาพนะคะ อ่าเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่เรายินดีรับทุกสายนะคะ อ่ารายการต่อไปกันเลยนะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่าทองคำนะคะ อ่าเป็นเหรียญเสมานะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองคำกระไหลทองนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ นี่สภาพสวยๆเดิมๆนะคะเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะด้านหลัง อ่างานผูกพัทธสีมาวัดไทรใหญ่กิ่งอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีปีสองสี่แปดอ่าปีสองสี่เก้าแปดนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บ อ่าเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อทองคำ อ่าเป็นเหรียญเสมาสภาพสวยคมชัดเลยนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่ อ่าต่อไปนะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้จะมีอ่าเห็นเนื้อมวลสารนะคะอ่าเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะพี่เนื้อหามวลสารชัดเจนเนื้อแตกรอยรานสภาพสวย อ่าสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่เนื้อแก่งๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ อ่าสภาพเนื้อแตกรอยรานเลยนะคะสำหรับ สมเด็จองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จ อ่าสมเด็จเก่าองค์นี้นะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะ พี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะคะ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ พี่เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาต อ่าเหรียญสภาพสวยคมชัดนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ เหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ กันได้ทางไลน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะ อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะอ่าองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดพับนะคะพี่ อ่าเป็นพระสมเด็จวัดพับนะคะ พี่เนื้อหา มวลสารนะคะ ชัดเจนนะคะ มีรอยคราบกุคราบไขติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ อ่าจะมีรอยคราบกุคราบไขติดอยู่นะคะสำหรับองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ สมเด็จวัดพับนะคะ พี่เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับองค์นี้นะพี่นะ อ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ยินดีนะพี่นะโทรมาได้เลยนะคะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่มีไลน์นะคะ โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ เรายินดีรับทุกสายนะคะอ่ะต่อไปนะคะ พี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะคะ อ่าเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะพี่เหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ อ่าเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ สภาพสวยเลยนะพี่เหรียญ อ่าเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่อักษรอักขระนะคะ อ่าคมชัดสมบูรณ์นะคะ พี่เปิดราคาไว้นะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อย เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้อ่าเหรียญนี้นะคะ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปัน อ่าต่อไปนะคะ พี่อันนี้จะเป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญเปียกทองนะคะ พี่จะอยู่ในเลี่ยมสีทองแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ พี่อ่าสภาพเหรียญนะคะ นี่สวยคมชัดสมบูรณ์นะคะ พี่ เหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เป็นเหรียญปีศูนย์เจ็ดนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมกรอบสีทองนะคะ พี่อ่าสภาพเหรียญนี่ตึงสวยคมชัดเลยนะคะ เส้นสายลายยันอักษรอักขระนะคะ พี่คมชัดสมบูรณ์นะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวย คมกริบแบบนี้เลยนะคะ นี่อยู่ในเลี่ยมสีทองนะคะ นี่ อ่าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ พี่ห้อยคอสวยๆนะคะ ซื้อฝากญาติพี่น้องนะคะอ่าต้อนรับสงกรานต์นะคะ พี่ได้เลยนะคะ เปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นเปียกทองนะคะ อ่าสนใจนะคะ พี่โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ อ่ารายการต่อไปนะพี่นะจะเป็นพระผงกระดูกผีนะคะ อ่าเป็นพระผงกระดูกผีนะคะพี่เนื้อหามวลสารนะคะชัดเจนอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก็บ อ่าเลี่ยมกันน้ำนะคะเลี่ยมเก็บผิวนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ด้านหลังจะมีรอย อ่าขีดขีดนะคะพี่นี่รอยขีดขีดแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เนื้อหามวลสารชัดเจนนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพระอ่าพระผงกระดูกผีนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีศูนย์สามนะคะนี่ใบหน้าใบตาท่านนะคะติดชัดสมบูรณ์นะพี่นะเป็นเหรียญสภาพสวยคมชัด อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดสวยสมบูรณ์เลยนะคะเส้นสายลายยันนะพี่นะ อ่าชัดเจนเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ อ่ะต่อไปนะพี่นะจะเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะองค์นี้ อ่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะองค์นี้จะมีรอยลงรักลงทองเก่าๆนะคะ เนื้อหามวลสารนะคะพี่ชัดเจนเลยค่ะเนื้อออก อ่าเนื้อออกโซนดำๆนะพี่นะสภาพเนื้อแตกรอยลานเลยนะคะด้านหลังนะพี่นะนี่ อ่าสภาพเนื้อแตกรอยลานนะคะองค์นี้นะคะสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย เปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้ สภาพเก่าเลยนะคะเก่าๆเนื้อถึงยุคเลยนะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมนะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะพี่ อ่าเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเนียมนะคะเนื้อตะกั่วเก่านะคะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ อ่าหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วเก่านะคะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ อ่าหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะพิมพ์พระรอดเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับองค์นี้ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะสะดวกโอนเราก็ยินดีนะพี่นะ อ่ารายการต่อไปนะคะพี่จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะเป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่เลยนะคะสภาพสวยเลยนะคะสวยเดิมๆนะคะนี่ พระดูเป็นธรรมชาติเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเป็นพิมพ์นิยมสภาพสวยสมบูรณ์ อ่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่อ่าดูได้ก้นนะคะพี่ อ่ามีอ่ามีรอยการเท หล่อโบราณเก่าๆนะคะ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะพี่รายการต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะ อ่าลงรักปิดทองเก่าๆนะคะเห็นสภาพเนื้อในนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าจะเห็นสภาพเนื้อในเลยนะคะมีรอยคราบลงรักปิดทองนะพี่ อ่าเห็นเนื้อในเก่าๆรักร่อนๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาปู่จีนวัดท่าราชเอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะพี่จะเป็น <coughs> อ่าเป็นพระนางพญานะคะ อ่าองค์นี้จะเป็นพระนางพญานะคะเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะคะพี่ อ่าเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะคะจะมีรอยคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะคะพี่พี่ดูสภาพพระ อ่าจะมีรอยคราบอ่าคราบกุคราบเก่านะคะคราบไข่นะคะติดอยู่ สภาพเนื้อดินมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ดูด้านหลังนะคะนี่ อ่าสภาพเนื้อดินมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นพระนางพญา พิมพ์ใหญ่นะคะพี่อ่าเข่าโค้งนะคะสภาพเนื้อดินหนึบหนับเลยนะคะ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นางพญานะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาท อ่าสนใจนะคะติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะเรายินดีนะคะพี่ องค์ต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่จะมีรอยจานนะคะข้างเหรียญชัดเจนเลย อ่าข้างเหรียญจะมีรอยจานนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะคะ อ่ามีรอยจานข้างเหรียญนะคะที่ใบหน้าใบตาท่านนะคะชัดเจนนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ด ด้านหลังนะคะมีอ่าเส้นสายรายยันอักษรอักขระนะคะคมชัดสมบูรณ์นะคะพี่ เหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาท อ่าเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำอยู่ในเลี่ยมกันน้ำนะคะสวยๆเลยนะคะ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าอันนี้จะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะคะ อ่าเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ อ่าจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ อ่าเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะสภาพเนื้อหา สาระชัดเจนเลยนะคะพี่เนื้อถึงยุคเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะนี่พี่ดูเนื้อหามวลสาร อ่าเนื้อหานี่เก่งๆสวยๆเลยนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสำหรับ อ่าองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าต่อไปนะคะพี่จะเป็น อ่าองค์นี้องค์นี้จะเป็นลพบุรีหูยานเนื้อชินเงินนะคะ อ่าเป็นพระลพบุรีหูยานเนื้อชินเงินนะคะพี่สภาพนี้เลยนะคะนี่ อ่าใบหน้าใบตาท่านนะคะชัดเจนนะคะเป็นเนื้อชินเงิน อ่าสภาพสวยเลยนะคะพี่เนื้อชินเงินเก่าๆนะคะด้านหลังนะพี่นะ อ่าชัดเจนเลยนะคะพี่อ่าพระ ลพบุรีหูยานเนื้อชินเงินนะคะเป็นพระกุพระเก่านะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะองค์นี้สภาพสวยเลยนะคะ อ่าสวยจริงๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทสนใจก็โทรหรือทักไลน์มาเลยนะคะติดต่อสอบถาม หรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมเรายินดีนะคะพี่อ่ะต่อไปนะคะจะเป็นขุนแผน พิมพ์ใหญ่สุพรรณบุรีนะคะพี่เป็นขุนแผนเนื้อดินนะคะ อ่าเป็นพระขุนแผนเนื้อดินเก่านะคะนี่สุพรรณบุรีนะคะ อ่าเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะคะพี่สภาพเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนี่ อ่ามีรอยเม็ดกรวดเม็ดอะไรนะคะชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะเป็นพระสภาพสวยเลยนะพี่นะ สภาพสวยเลยนะคะพี่ขุนแผนนะคะ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะสุพรรณบุรีนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะสนใจโทรหรือทักไลน์กันมาได้เลยนะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญนะคะของหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเหรียญ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าพร้อมกล่องเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะ ได้มาแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะพี่ อ่าอันนี้จะอยู่ในกล่องนะคะ มีรอยจานข้างเหรียญชัดเจนนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่บีมอ่าพี่เห็นเม็ดตรงเม็ดตาท่านไหมคะชัดเจนเลยนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะ เปิดราคาไว้นะพี่นะเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพร้อมกล่อง พร้อมกล่องเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีรอยจานชัดเจนเลยนะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะโออ่าเหรียญหลวงพ่อคูณพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ เอาไป หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไป หนึ่งพัน บาท อ่าต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญนะคะเสมานะคะ อ่าของหลวงปู่ทิมนะคะพี่วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะเป็นเหรียญ อ่าฉลองอายุครบแปดรอบนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเสมานะคะพี่เป็นเหรียญอ่าครบแปดรอบนะคะของหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะนี่ต่อโค้ด ชัดเจนเลยนะคะพี่ใต้ใต้อ่า ใต้ฐานมีตัวทอนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะเหรียญอ่าครบแปดรอบนะคะของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดสมบูรณ์นะคะพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะ พร้อมกล่องเก่าๆเลยนะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ อ่าเอาไป หนึ่งพัน บาทละกันนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ต่อไปนะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเหรียญเปียกทองนะพี่นะเหรียญนี้ อ่าอันนี้ก็อยู่ในกล่องเหมือนกันนะคะได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นพระบ้านนะคะอ่าไปเหมาบ้านมาแบบนี้เลยนะพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะคะ อ่าเดี๋ยวส่องให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะนี่ใบหน้าใบตานะคะรูปกระตาชัดเจนเลยนะคะเป็นเหรียญเปียกทอง อ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเป็นเหรียญเสมา สภาพสวยคมชัดเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะอยู่ในกล่องเก่าๆเดิมๆเลยเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อ่าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะชอบถูกใจนะคะเช่าหาบูชากันได้นะคะซื้อฝากได้เลยนะคะพี่ซื้อเป็นที่ระลึกนะคะในวันสงกรานต์นะคะพี่ อ่าญาติผู้ใหญ่นะคะได้เลยนะคะพี่สนใจโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะเรายินดีรับทุกสายนะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะจะส่งของให้ทันถึงวันสงกรานต์แน่นอนนะคะพี่ อ่าขออ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะขอบคุณ พี เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมจนจบเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ